วันนี้มากับงาน Saha Group Fair&Fest ครั้งที่ 29 กับทีมสุดปัง Big Shop Big Show ที่จะทำให้ทุกคนตะลึงว่าวาโก้เขาก็ไม่ธรรมดานะ
คิด
ดูว่าวาโก้เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของไทย มันจะไปธรรมดาได้ยังไงอะแล้วแฟชั่นโชว์ปีนี้มาในธีม Pride of Wacoal Fashion Show 2025 มาพร้อมกับคอลเลกชัน Wacoal X Charlotte Toy Limited Edition ที่มีเสื้อผ้าและชุดชั้นในสุด cool ที่ไม่เหมือนใคร ใครที่ชอบงานสายแฟชั่นต้องมาดูเองนะบอกเลย พิเศษสุดวาโก้มาพร้อมฟีเจอร์ AI Visual Try On มาค้นหาบราในแบบที่เป็นคุณกัน แล้วมาสร้างประสบการณ์ช็อปที่เสมือนจริงที่บูธวาโก้ได้เลย อีกไฮไลท์ที่ห้ามพลาดกับแคตตาล็อกโชว์จากวาโก้ที่ปีนี้เขายกคอลเลคชันเด็ดๆมาให้ดูแบบเดินจริงใส่จริงและโชว์จริง มีทั้งกลุ่ม Cool Innovation กลุ่ม Daily Wear และกลุ่มสุดท้ายคือ Motion Wear มาดูของจริงได้ที่งาน Saha Group Fair&Fest ครั้งที่ 29 แล้วคุณจะรู้ว่าชุดชั้นในดีๆ ไม่ได้มีแค่สวยนะ แต่มันดีและคุ้มค่ามากจริงๆ ใครที่อยากได้ราคาที่สุดจึ้งสุดปังงานนี้จัดหนักลดสูงสุด 70% เฉพาะในงาน Saha Group Fair&Fest ครั้งที่ 29 ตั้งแต่วันที่ 26 ถึง 29 มิถุนายนนี้เท่านั้น ไม่มาคือพลาดมากนะ